รีพิศุทธ์แถลงปมลาออกสสบอกเพราะทำภารกิจหนุนเพื่อไทยตั้งรัฐบาลสำเร็จแล้ว ปัดน้อยใจไร้ตำแหน่งจากนี้ขอทำหน้าที่ขับเคลื่อนพรรคตรวจสอบฝ่ายการเมืองเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชการเมืองสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย พี บี เอส นะครับรายงานว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย แถลงถึงการยื่นหนังสือลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยและก็มีผลในวันที่หนึ่งกันยายนว่า เป็นการเสียสละโดยเป็นความตั้งใจของตนหลังจากที่ช่วยเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยสามารถตั้งรัฐบาล ด้วยการจับมือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรวมเสียงสนับสนุนให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับ ซึ่งประเด็นนี้เองนะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยยังกล่าวอีกว่าสำหรับการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีทั่วๆไป เหมือนหมาแย่งชามข้าว ตนไม่ได้หมายถึงตอนนี้แต่ว่าเมื่อแย่งโควต้ารัฐมนตรีแล้ว ตนสงสัยว่าทำไม ไม่อายข้าราชการในกระทรวง คนที่จะเป็นรัฐมนตรีที่มาจากการซื้อขายตนมองว่าไม่ใช่ผู้นำระดับสูงสุดเหนือระดับห้าหรือว่าระดับห้า ส่วนคนเป็นนายกต้องสร้างชาติต้องคิดถึงเรื่องของคนด้วย เมื่อถามว่าการลาออกครั้งนี้เพราะว่าผิดหวัง ไม่ได้ตำแหน่งหรือไม่ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะบอกว่าผมไม่ได้ผิดหวังอะไรแต่จากการเลือกคนไปตั้งใครไม่รู้ทั้งอดีตนักโทษคนที่เคยติดคุกมาคนที่ไม่มีประสบการณ์อย่าง พลตำรวจเอกคนหนึ่ง ที่มีชื่อติดโผเคยถูกไล่ออกจากราชการเพราะประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงที่ทำหน้าที่แล้วมีคนตาย แม้ต่อมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อเป็นหัวหน้าคสช.จะยกโทษให้แต่ความผิดนั้นยังคง นี่เป็นคำกล่าวของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะ เมื่อถามถึงกรณีที่ว่าทนายยื่นตรวจสอบ พลตำรวจเอกคนหนึ่งเพราะว่าเป็นผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีที่มีลักษณะต้องห้าม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าเหตุผลต้องยื่นเพื่อไม่ให้เลขาธิการสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั้นติดคุก เนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรี แต่หากว่าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีตรวจสอบไม่ผิดตนจะตรวจสอบต่อเอง จากกรณีนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ว่าขาดคุณสมบัติเชื่อว่านายวิษณุเครืองามรองนายกที่กำกับสลค ต้องรับผิดชอบโอ้เรื่องนี้คงต้องดูกันยาวๆนะฮะเพื่อนๆฮะก็ฝากติดตามนะครับ ไทย พี บี เอส ทุกช่วงข่าวรวมถึงสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย พี บี เอส ด้วยนะฮะ